เมื่อวานนี้ในอำเภอบ้านไร่นะครับตัวแทนผู้ว่าของอุทัยธานีเนี่ยเดินทางไปเยี่ยมมอบกระเช้าส่งกำลังใจให้กับครูหนูเล็กด้วยหลังถูกนักเรียนชายชั้นม.5 ทำร้ายชก เตะตีเข่า โดดถีบด้วยอ่ะกลางห้องเรียนต่อหน้าทุกคนทำให้รับบาดเจ็บนะครับตาช้ำศีรษะบวมซี่โครงอักเสบเนื่องจากไม่พอใจผลคะแนนสอบกลางภาควิชาคณิตศาสตร์
อืมอืม
เรื่องที่ครูหนูเล็กฟ้องร้องดำเนินคดีกับนักเรียนชายคนดังกล่าวเนี่ยขอให้ทางครอบครัวครูหนูเล็กตัดสินใจเองว่าจะเรียกค่าเสียหายอะไรก็ทำได้เลยอย่างที่บอกนะครับว่า IED หรือว่าโรคระเบิดอารมณ์เป็นระยะเนี่ยผู้ป่วยจะมีการระเบิดอารมณ์รุนแรงและหุนหันพลันแล่นอย่างไม่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสถานการณ์ที่กระตุ้น
อืม ค่ะ
อาการเหล่านี้รวมถึงทำร้ายร่างกายทำลายทรัพย์สินหรือการแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวอื่นอีกด้วยส่วนด้านคดีเนี่ยครูหนูเล็กไม่ขอพูดถึงตอนนี้ได้ไปแจ้งความแล้วซึ่งทางตำรวจสภ.หนองฉางเนี่ยได้เรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติมอีกแล้วนะ
ค่ะ
สธ.เร่งตรวจสอบปมม.5 ทำร้ายครูชี้ไม่ใช่เรื่องปกติพร้อมเยียวยาครูผู้เกี่ยวข้องต่อมาเนี่ยสธ.หรือโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเปิดเผยความคืบหน้ากรณีดังกล่าวด้านสุขภาพจิตว่าเบื้องต้นได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบ เพื่อหาสาเหตุนะครับแล้วก็ปัจจัยที่นำไปสู่พฤติกรรมรุนแรงของนักเรียนโดยคาดว่าเขาคาดว่านะ
อืม
เรื่องความรุนแรงในโรงเรียนเป็นสิ่งที่เราไม่ให้การยอมรับไม่ว่าจะเกิดจากครูหรือนักเรียนก็ตามโดยจะต้องมีมาตรการเข้าไปเยียวยาทั้งครูและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดซึ่งกรณีนี้ถือว่าไม่ใช่เหตุการณ์ปกติทั่วไปและที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีรายงานว่านักเรียนทำร้ายครูจนเพิ่งมีการรายงานเหตุดังกล่าวเข้ามานั่นเองนะครับผม
อืม
แล้วก็ล่าสุด <coughs> เหมือนกับจะเป็นคุณอาของหลานของเด็กคนเนี้ยเด็กป.5 คนเนี้ยออกมาโพสต์ว่า
มห้ามห้า
ม.5 ใช่ไหมโอเคม.5 เด็กคนดังกล่าวเนี่ยเป็นหลานชายผมเองครับจากที่รู้มาน้องจุดๆๆเนี่ยเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนไม่เกเรประวัติไม่เคยเสียเป็นลูกดีเด่น3 ปีซ้อนน่ะแข่งโอลิมปิกสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศด้วยแต่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนเราผิดพลาดกันได้เพียงแต่ว่าผิดพลาดแล้วจะแก้ไขไม่ได้หรือเปล่าขอวอนสังคมให้อภัยน้องจุดๆๆด้วยนะครับน้องรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆ คอมเมนต์จากชาวเน็ตหลายกลุ่มก็ถามมาว่าจะให้อภัยเด็กคนนี้ได้หรือเปล่าและจะให้โอกาสเขาได้แก้ตัวไหมได้หรือเปล่า
คืออาก็สไตล์แบบหลานผมเป็นคนดีบอกที่ผ่านมาน้องอ่ะเป็นเด็กเรียนดีมาตลอดเลยแล้วก็เป็นเด็กที่ไม่เคยทำพฤติกรรมแบบนี้แต่ก็อยากให้คุณอาย้อนประวัติหลานตัวเองด้วยว่าพฤติกรรมในโรงเรียนของหลานคุณอาเนี่ยคือไม่ใช่แค่ทำร้ายครูเพราะว่าประวัติที่ผ่านมาเนี่ยน้องก็เคยตบเพื่อนนักเรียนผู้หญิงหน้าบวมมาแล้วแล้วก็ย้อนกลับไปในปีเดียวกันเนี่ยก็เคยทำร้ายพ่อตัวเองมาแล้วก็เลยอยากจะถามว่า หลานยังเป็นคนดีอยู่หรือเปล่าคนทำร้ายพ่อตัวเองเนี่ยพฤติกรรมของเด็กม.5
อืม
คนนี้ การที่สอบได้คะแนน18เต็ม20อ่ะแล้วโมโหครู ว่าทำไมครูไม่ให้เต็มเพราะข้อนั้นน่ะ โจทย์เนี่ยสั่งว่าให้แสดงวิธีทำแต่น้องอะตอบคำตอบอย่างเดียวไม่ได้มีการแสดงวิธีทำครูเลยให้ข้อนั้นน่ะจากคะแนนเต็ม5ให้3คะแนน
อืม
ครูหักไป2คะแนนก็ทำให้วิชาเนี้ยการสอบกลางภาคเนี้ยจาก20อ่ะ ได้18ก็ไม่ขี้เหร่เลยนะได้เยอะมากแต่น้องอ่ะไม่เข้าใจว่าน้องบอกว่าน้องตอบถูกทำไมครูถึงให้คะแนนไม่เต็มครูก็อธิบายเสร็จแล้วเนี่ยน้องก็โมโหแบบเตะโต๊ะครู
อืม อืม อืม
สักพักหนึ่งครูบอกไปสงบสติอารมณ์น้องเดินมาต่อยครูเลยกระทืบเตะ
อ่ะ เมื่อกี้เห็นวิดีโอแล้ว
ซึ่ง พฤติการเนี้ย มันก็บอกว่า มันจะท้อนถึงอะไรถึงครอบครัวที่ถูกเลี้ยงดูมาหรือเปล่า
อืม อืม
นี่วิเคราะห์เองว่ามีสองแบบที่เด็กโตมาเป็นแบบนี้ได้คือหนึ่งครอบครัวกดดันมากๆครอบครัวกดดันมากๆเลยจนรู้สึกว่าเป็นเด็กเก็บกดสองหรือตามใจจนไม่รู้จักการผิดหวัง
มันเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเห็น พฤติกรรมแบบนี้มาตั้งแต่ตอนที่เขาแบบเด็กๆและซึมซับมาเว้ย
เด็ก มันก็มีส่วนเขาบอกว่าพฤติกรรมเนี้ยมันมาจากการที่พ่อแม่อาจจะลงมือลงไม้กั่นและเด็กก็เห็นเป็นเรื่องธรรมดา
ใช อาจจะลงมือกันเองหรืออาจจะลงมือกับเขา
กับลูก
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กมันซึมซับมาแล้วมันจะกลายเป็นอัตโนมัติว่าการโปรเทคและปกป้องตัวเองหรือการเรียกร้องหรือการเอาชนะก็คือต้องใช้กำลัง
อืม